จริงอ่ะกั้งใส่เสื้อขาวมาด้วยนะ มีใครคิดไหมว่าเอาอันนี้ออกดีกว่า แต่เสื้อมันบางนะเอาออกให้หมดเลย เสียงมาจากไหน เสียงมาจากไหน ได้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะอยากจะถ้าสมมุติทุกคนนะบอกว่ายังไหวแล้วก็จะไม่สบายไหมเนี่ย ใครไม่สบายเดี๋ยวไปดูแลนะ กั้งนี่แหละไม่สบายมาดูแลกั้งด้วยครับผม เอาละฮะก็ยังอยากให้อ่ายังอยู่กันนะครับผมมีเพลงหนึ่งนะครับผมไปฟังกันเลยครับ กลัวจะไม่สบายกันก่อน บรรยากาศมันจะบอกอะไรอย่างนี้นะ ฝนตก ที่เมืองไทยมีสาวสวย ดีนะไม่มีศาลาเล็กๆ แค่ท้องเราได้สบสายตาก็เข้าใจว่าใครคิดอะไร และฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น Yeah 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 มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราและเคลิ้มไป ความรักและความใคร แม้เธอคือความงดงามแบบที่ฉันนั้นตามหาเพียงไร แต่ฉันต้องห้ามใจให้ได้ไม่อาจทำให้เธอเป็นของฉัน นะ มามา มา อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญ และมีความหมายเพียงใด มาให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหนแสน เพราะฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยมันช่างคุ้มเพียงไรจับมือได้ครับ ถ้าร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารัก
มันเป็นเพียงเสื้อผ้าที่ทำให้เธอเซ็กซี่
มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ทำให้เราต้องเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่คั่นระหว่างความรักและความรัก โอ้อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญนะและมีความหมายเพียงใด มาให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหนแสน สาวสวยคนไหนมีร่มอยู่บ้าง คนไหนมีร่มอยู่บ้าง อ่ะน้องแล้วกันนะฮะ มา เดินอวดตัวหน่อยเดินอวดตัวหน่อย เอาเอาเอาเดินกลับเดินกลับเดินกลับอ่า มา baby come on ขอบคุณนะครับ เอานี้ของเราเป็นคืน ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด มาให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่ มากกว่าวันไหนแสน เอาเลยครับผม ยังมีแรงขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่งมา ไปมันกันต่อเลยเข้ามาละ เอาละเอาละจับมือหน่อยได้ไหมฮะจับมือหน่อยได้ไหมฮะขอบคุณครับผมขอบคุณครับเอาล่ะ ยังมีแรงต้องเต้นกันต่อนะ ขอบคุณครับผม Come on come on มา ขอบคุณครับมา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  Come on มา ถ้าเธอจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่ถูกหัวใจเจ้ากรรมมาถูกเธอยึดไปเมื่อวานเนี้ยหัวใจที่สนเหมือนเด็ก ไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมให้ดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมมาอยู่ที่ไหนดังดังมา ให้อยู่มา อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ขาด ถ้าอย่างนั้นมันต้องวานให้เธอเลีย Come on ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแต่แล้วก็เลยตามใจบ้าไปเลยไปบ้าไปเลยไป คอยดูแล ใจงอแงตามเธอแต่แล้วก็เลยตามใจอ่ะ ฝนนี่ก็แรงขึ้นเรื่อยๆเรารอตามเพลงนะฮะ ไหนบอกไหมบอกมือหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ Come on come on เพลงสุดท้ายเรานี้มามันกันเลยมา ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะว่าที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ว่าอยากจะถามเธอ บอกมา ถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งนะก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม มา เอาละเอาละ มาเลยครับวันนี้มีความสุขมากขอให้ทุกคนนะฮะยกมือขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับผมยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาตบมือกันมา One two ก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอ่ะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ว้าวโอ้โอ้ Come on ว้าวโอ้โอ้ ว้าวโอ้โอ้ Yeah ขอบคุณครับ
โอ้โหตาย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 กั้ง ทำพี่ซะแบบว่าส้นรองเท้าหลุดไปข้างหนึ่งเลย
ลงไปแล้วล่ะครับผม
มันมากอ่ะขอเสียงอีกทีครับให้น้องกั้งเดอะสตาร์ครับ โอ้โห วันนี้ก็ฝนมาด้วยเนาะ
ฝนมาแรงมากเลย
มาแรงมากเลยมาพร้อมกับความมันของกั้งด้วยสนุกสนาน
<laughs> ใช่ฮะ ครับผมดีใจเขาเรียกว่ามาดับความร้อน
นะครับ มาดับความร้อนนะวันนี้เนาะ
อืม
วันนี้ก็ชุดเล็กๆแล้วกัน เพราะว่าฝนโปรยปลายมาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ได้เลยครับผมเอาไงดี
น้องกั้งแล้วก็เขาเป็นห่วงทุกคนด้วยที่สำคัญอ่ะ วันนี้แบบว่าคอนเสิร์ตเห็นเยอะมากเลยช่วงนี้
ครับผม
แฟนๆถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เออ
แค่ร้องเพลง เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่กำลังใจดีครับ
ใช่ไหมอ่าฮะ บางคน
น่ารักจริงๆวันนี้คือทุกคนเขาก็เป็นห่วงกันกันเป็นคนไม่สบายง่ายมากแต่ว่าวันนี้เห็นทุกคนมายืนรอแล้วฝนยังตกก็ยังมาเนี่ย
ครับ ใช่ฮะ อ่าฮะ บางคนบอกว่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราจัดเต็มให้ตอนแรกก็มีแบบว่าอาจจะต้องตัดเพลงบ้างอะไรบ้างแต่ไม่เป็นไร
โอ้โห เต็มมาก
ลุยเต็มที่ขอบคุณนะฮะ
ขอเสียงให้น้องกั้งอีกทีครับ อ่าแล้วบางคนบอกว่ารอซิงเกิลใหม่ของกั้งนานอีกนานไหมเนี่ย
อืมอยากให้รออีกแป๊บหนึ่งนะฮะก็มีโอกาสได้ทำแล้วนะครับผมแล้วก็เพลงนี้เชื่อได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะเป็นเพลงที่เป็นตัวตนกั้งจริงๆนะครับผมเพลงที่เป็นตัวตนไม่ใช่แบบว่าอ่าผู้หญิงผู้หญิงเนี้ยไม่ใช่นะ
อ่าฮะ ครับ อ่า เออ
ไม่ใช่นะเท่ๆแมนๆนะครับผมเต้นๆอย่างเงี้ยใช่ได้ติดตามแน่นอนก็คือไม่เกินปีนี้แน่นอนครับ
แมนแมนใช่ไหม บางคนบอกว่ามารอตั้งแต่สายตั้งแต่เที่ยงเลยอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ครับผม
แฟนๆที่มารอ
Love you จุ๊บจุ๊บ
เออ
Love you จุ๊บจุ๊บ
อ่าฮะ
รักกั้งไหมรักกั้งไหม น่ารักซะจริงๆครับ
เอาวันนี้นะก่อนจากไปกันไปนะพร้อมกับฝนนะขอเสียงแบบหูแบบให้ทั้งนอนแบบ
ให้หายชื่นให้แบบชื่นใจหายเหนื่อยเลยอะ
เออ ชื่นใจไปเลยดีกว่า
ได้ไหมฮะ
นะ อ่ะโอเค
ได้ไหมครับที่รัก
เออ
เอาแล้วนะเดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วกินพร้อมกันนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหนอนไม่หลับแน่ๆเลยเพราะว่าทำไมรู้มั้ย
คุ้มค่ามาก เพราะอะไรครับ
หู
หู
หูอักเสบไง
หูแตก
หูอักเสบ
ดีน่ารักมากครับผมเป็นพลังให้มากเพราะว่าวันนี้จริงๆก็ต้องมีไปถ่าย
อ่ะ
เอ็ม วี ต่อนะขอบคุณทุกคนที่มานะครับผมมาเพิ่มพลังให้นะครับวันนี้ก็อยู่ไปยาวๆเลยตีสี่อะไรก็อยู่ได้แล้วแต่ขอให้ทุกคนกลับบ้านไปเนี่ยรีบทานยานะครับเดี๋ยวไม่สบายกันนะครับผม
อ่ะ อ่ะ กินยาดักไว้เลยเนาะ
ใช่แล้ว
นะอ่ะเรามาชักภาพร่วมกันหน่อย
ได้ครับแชะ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 
คลิปนี้อันหนึ่งแล้วก็อ่ะ
ได้ครับวันนี้เป็นวิดีโอกันนะฮะเดี๋ยวทุกคนหนึ่งสองสามเฮ้นะ